ชุดลูกไม้ร้านคุณหญิง
ชุดเดรสลูกไม้ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้สวยหวานมากนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นสีแบบโทนหวานๆออกงานนะคะ ลูกค้าทั้ง 3 สี สีสวยมาก ตัวนี้เขาจะออกเป็นชมพูโอรสนะคะ ที่ออยใส่อยู่เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็มีสีขาวสำหรับใส่ออกงานนะคะ detail รุ่นนี้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ detail เราจะใช้เป็นลูกไม้เนื้อทอนะคะ คือตัวนี้ทอขึ้นใหม่ แต่ว่าเราจะทอให้เขามีความแน่นในลูกไม้นิดนึง เพราะว่าเป็นเดรสนะคะ จะไม่ได้ทำบางมากนะ แล้วก็ตรงกลางคอนะคะ เราจะตัดต่อเซาะเป็นผ้าลูกไม้ตะข่ายเป็นผ้าเน็ตแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มันจะโปร่งซีทูช่วงนี้นิดนึง ส่วนด้านในเราจะเริ่มซับมาจากกลางอกตรงนี้นะคะ เป็นซับในผ้ายืด จะยืดหยุ่นตามตัวได้ดีมากนะคะ ลูกค้า แล้วก็ช่วงบ่าก็จะเป็นซีทูด้วยผ้าลูกไม้ตะข่ายงานปักเหมือนกันนะคะ ส่วนทรงแขนรุ่นนี้เราจะทำเป็นแขนสั้นทรงแฟร์เหนือศอกนะคะ ลูกค้า เวลาใส่ก็จะช่วยพรางต้นแขนได้ดีมาก แล้วก็ไม่หนักไม่ลุ่มล่ามนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ เราจะตัดต่อเข้าเอวด้วยกระโปรงแบบเป็นเส้นเอวเส้นเดียวนะคะ จะไม่กดหน้าท้องจนเกินไป แล้วก็ช่วยพรางหน้าท้องดีมาก ตัวนี้เขาจะเย็บตัดต่อแบบไม่มีรูดเอวเพิ่มนะคะ เวลาลูกค้าใส่เข้าไปจะไม่รู้สึกว่าดูฟูดูพองจนเกินไปนะคะ ตัวนี้มีไซส์ S ถึง 2XL อันนี้เอาอยู่ที่ไซส์ S นะคะ มีสีเขียว สีโอรส แล้วก็สีขาวค่ะ ชุดเดรสลูกไม้ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้สวยหวานมากนะคะ ตัวนี้จะมาเป็นสีแบบโทนหวานๆออกงานนะคะ ลูกค้าทั้ง 3 สี สีสวยมาก ตัวนี้เขาจะออกเป็นชมพูโอรสนะคะ ที่ออยใส่อยู่เป็นเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็มีสีขาวสำหรับใส่ออกงานนะคะ detail รุ่นนี้นะคะ ลูกค้า รุ่นนี้ detail เราจะใช้เป็นลูกไม้เนื้อทอนะคะ คือตัวนี้ทอขึ้นใหม่ แต่ว่าเราจะทอให้เขามีความแน่นในลูกไม้นิดนึง เพราะว่าเป็นเดรสนะคะ จะไม่ได้ทำบางมากนะ แล้วก็ตรงกลางคอนะคะ เราจะตัดต่อเซาะเป็นผ้าลูกไม้ตะข่ายเป็นผ้าเน็ตแบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มันจะโปร่งซีทูช่วงนี้นิดนึง ส่วนด้านในเราจะเริ่มซับมาจากกลางอกตรงนี้นะคะ เป็นซับในผ้ายืด จะยืดหยุ่นตามตัวได้ดีมากนะคะ ลูกค้า แล้วก็ช่วงบ่าก็จะเป็นซีทูด้วยผ้าลูกไม้ตะข่ายงานปักเหมือนกันนะคะ ส่วนทรงแขนรุ่นนี้เราจะทำเป็นแขนสั้นทรงแฟร์เหนือศอกนะคะ ลูกค้า เวลาใส่ก็จะช่วยพรางต้นแขนได้ดีมาก แล้วก็ไม่หนักไม่ลุ่มล่ามนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ เราจะตัดต่อเข้าเอวด้วยกระโปรงแบบ เป็นเส้นเอวเส้นเดียวนะคะ จะไม่กดหน้าท้องจนเกินไป แล้วก็ช่วยพรางหน้าท้องดีมาก ตัวนี้เขาจะเย็บตัดต่อแบบไม่มีรูดเอวเพิ่มนะคะ เวลาลูกค้าใส่เข้าไปจะไม่รู้สึกว่าดูฟูดูพองจนเกินไปนะคะ ตัวนี้มีไซส์ S ถึง 2XL อันนี้เอาอยู่ที่ไซส์ S นะคะ มีสีเขียว สีโอรส แล้วก็สีขาวค่ะ